สวัสดีครับ นี่คือรายการ MSG TV Channel นะครับ พวกเราทีมงาน Sweet Gamer Group นะครับผม ก็อยู่กันตรงนี้นะครับผม ผมชื่อ Entertainer นะครับผม รับบทเป็นตากล้องนี้ครับผม ส่วนคุณที่สายหัวไปมาสีเสื้อฟ้านะครับ ชื่อคุณ recross eighteen นะครับผมขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
พูดใส่ไมค์สิครับเดี๋ยวคนดูไม่ได้ยินนะ
สวัสดีครับ
นะครับผมสำหรับอีกคนนะครับ ชื่อคุณ lawthetime นะครับผม
พิธีพิธีกรสุด
สวัสดีครับ lawthetime นะฮะ
ครับผม ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่สตูดิโอเกมนะครับผมนะ ใครที่สนใจเข้ามา <laughs> โอ้ยฟังกูก่อน คนที่จะสนใจเข้ามาร่วมรายการกับเรานะครับผม ก็เชิญได้ที่เอ่ออะไรวะ เฮ้ย
อย่าบังเลยออก
โอ้ย ฮามาชิมันอะไรวะ
เอามาที่เดี๋ยวสร้างใหม่ครับเดี๋ยวสร้างใหม่เดี๋ยวค่อย add add มาทาง Skype ครับ
นะครับผม ผมจะ add เอ้ย ขอขออภัยนะครับผม ผมจะเอ่อขึ้นอยู่ทางหน้าจอที่คุณเห็นณตรงนี้นะครับผมอ่าฮะ นะครับผม
รอ
เอาไว้เจอกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปสร้างเมืองก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ